ไวๆ
นกเขาร่วมเจ้านารีแล้วนะครับ ลงมาแล้วครับ อยู่สายล่างพอดีนะครับ ข้างพอเนี้ยคูจะกันแล้วนะครับ จะกระโดดหรือเปล่านะครับ เจ้านารีคูใส่แล้วนะครับ จะทำสำเร็จหรือเปล่า มองคอแล้วครับขึ้นสายบนแล้วครับ มองคอแล้วนะครับ
เข้านู่นอีกแล้ว
เรียบร้อยครับ เจ้านารีจัดให้แล้วนะครับ นกป่าเสียงเล็กนะครับ ขอบคุณมากครับ